กราบสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับผมนะครับลุงอิฟอีกแล้วนะครับวันนี้ ก็ขออวยพรปีใหม่นะครับให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานคุณผ่านพ้นโรคระบาดโควิดนะครับสายพันธุ์โอไมครอนด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เล่นเกมนะครับขอให้โชคดีมีชัยเปิดได้ของดีๆนะครับได้โรนัลโดอาร์ไนคอนนะครับผม อ่ะนะครับผมวันนี้ลุงอิฟก็จะพามา แลกเชลกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาแลกเชลกันนะครับอ่านี่นะครับมีสองต่อนะครับต่อแรกนะครับ นี่เติมครบ สามพัน นะครับผมจะได้ นี่ของเยอะแยะนะครับนี่บวกแปดด้วยนะครับ สามพัน เดี๋ยวลุงมาดู สามร้อยต่อนะครับอ่า ต่อแล้วต่อที่สองได้ได้ต่อที่สองนี่ไง โบนัสคูณสองครับผมได้อีกหนึ่งไง ค่าใครนะครับเติม สามพัน บาทนะครับย้ำนะครับแนะนำเลยนะครับช่วงนี้ถ้าใครที่จะเติมนะครับเติมเลย สามพัน ได้มาอีก หนึ่งพันหกร้อย ได้มาอีก หนึ่งพันหกร้อย ครับรวมเป็นแล้วก็บวกกับเศษเศษนะครับ กลายเป็น สี่พัน สี่แสนเจ็ดหมื่น แคชนะครับก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่จ่ายเพียง สามพัน นะครับนี่คือต่อที่สองนะครับ ส่วนต่อแรกก็คือนะครับนี่ของนะครับ ถึงตำนาน เยอะแยะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลุงจะมาดูนะครับสิบสามเมื่อคนนะครับผม จะไปครับนี่นะครับ นี่ ก็ได้ของมาเยอะนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ได้คูณสองด้วย นะครับผม นะครับนี่นะครับแล้วก็ถ้าเราแลกไปแล้วนะครับก็จะไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับนะครับ ถ้าเป็นมือถือนะครับก็สามารถ แลกได้นะครับแต่จะเป็นคูณสองอย่างเดียวนะครับจะไม่มีของแถมนะครับจะมีต่อเดียวนะครับในมือถือโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับ มานะครับเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับลุงพามาดูนะครับอัปเดตทำการเหมือนกันก่อนนะครับช่วงนี้นะครับใครอยากซื้อตำนาน จัดได้เลยครับราคามันลงเยอะมากนะครับนี่ดูนะครับ นี่สตาร์บ็อกสี่พันล้านครับผมโอ้โหอินซากี้นะห้าพันลาอูห้าพันคาร์ลนะครับเจ็ดพัน อีเวลก็เจ็ดพันนะครับโอ้โหนะลุงตั้งซื้อคาร์ลไปหกพันแปดร้อยล้านนะครับ นะ ลุงตั้งซื้อไปหกพันกว่าล้านนะครับนี่โอเคไปถ้าใครอยากซื้อตำนานจัดเลยครับช่วงนี้นะครับซื้อตำนานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูของในเลขคิวนะครับนี่นะครับก็จะมีสามกล่องนะครับผม รับไปนะครับผม แล้วก็จะมีพวกชุดพวก อะไรต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดู ครับก็เป็นชุดเป็นตรา คัลเลอร์นะครับเป็นพิเศษนะครับผมมีรองเท้าเยอะแยะนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา เปิดกันอ้อมีชุดนะครับผมมีชุดซานต้านะครับผมชุดแข่งซานต้าคลอสนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด อ่านี่ก่อนนะครับผม ห้าสิบล้านนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวครับโอ้ชุดสวยนะครับ ชุดสวยมากนะครับโอเคแล้วก็ยี่สิบเอนะครับผม สามร้อยครับอิบราฮิโมวิชนะครับแล้วก็ ห้าสิบถึงห้าร้อยนะครับ ย้ำนะครับถ้าใครอยากเลขเจียวก็จัดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรอีกนะครับ อ๋อหมดแล้วเหรอ อ๋อมีนี้ด้วยเนาะ ท็อปห้าสิบนะครับผมปีกับตันนะครับ หกร้อยห้าสิบล้านครับดูฮันครับนะครับเดี๋ยวก็ อ๋อมีนี่ด้วยครับหนึ่งร้อยถึงสองพันล้านนะครับผม เจ็ดร้อยล้านโอเคนะครับแล้วก็มีรองเท้ารองเท้ารองเท้านะครับผม อ่าแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับก็เป็นครับหรือไอคอนนะครับผม ยังไม่เคยได้ไอคอนเลยนะครับขอสักตัวนึงครับจากครับนี้ครับ โอ้โหไม่ได้นะครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกทำไมไม่มาปีไอคอนนะครับไม่ต้องซื้ออีกนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคอยู่นะครับจะได้นะครับผม สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ